เสื้อก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบ อาร์ โอ วี เดี๋ยวผมลุกให้ดูนะครับ นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้ สวยงาม ด้านข้างก็เป็น อาร์ โอ วี สกรีนตรงนี้นะครับ ใส่แล้วก็สาวๆกรี๊ดนะครับ ถ้าเป็นตัวแท้งก็เปิดปุ๊บก็ตามนะครับ ใส่แล้วมีพลังอยากบวก คุณดูครับ จอของ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ครับ เล็กไปเลยครับ เจอจอของ Infinix เข้าไปครับ โอ้โห จอเป็นแบบเกือบ เจ็ด นิ้ว ใหญ่มากครับ โอ้โห กล้องหน้าให้มา สี่ เค ด้วย โอ้โห คุณผู้ชมเอ้ย จับตาด้วย แต่ว่ากล้องมันคมเนี่ย โอ้ ไมค์ผมยังเห็นเลยฮะ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม ดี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  กราบสวัสดีครับ คุณผู้ชมพบการพรีวิว Infinix Hot สิบ Pro นะครับ นี่คือกล่องที่เป็น Exclusive Box Set เท่านั้นนะครับ ที่บางสื่อน่าจะได้นะครับเขาส่งมาก่อน อันนี้ก็จะมา Unbox ให้ดู ถ้าเห็นในบนกล่องนี่เขาเขียน Infinix แล้วก็ slash แล้วก็เป็น อาร์ โอ วี Arena of Valor เนี่ย แสดงว่ากล่องนี้นะครับเขาเป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการนะครับ ในการแข่ง อาร์ โอ วี แล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็นสเปคที่โหดมากๆสำหรับราคา rate นี้นะครับ แล้วก็จอใหญ่มากๆด้วย หลังกล่องไม่มีอะไรข้างกล่องไม่มีอะไร หน้ากล่องก็เป็นรูปแบบนี้ เป็นตัว อาร์ วี นะครับ เป็น skin แล้วก็ด้านข้างก็ไม่มีอะไร ด้านบนมี Hot สิบ แบบนี้ เปิ๊บ อ่า มาแกะออกมาจริงๆ ผมแกะมาแล้วครับ เพราะว่าเขาแถมเสื้อมาในกล่อง ผมแกะมาใส่ก่อนนะคุณผู้ชมนะ ออกมาครับ <laughs> กล่องเละครับ อ่ะ แกะออกมาให้คุณผู้ชมดูมีหูฟังด้วยนะครับ เป็น Infinix ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ อันนี้เป็นหูฟังที่แถมมากับเซตนี้ ราคาเปิดตัวไม่ถึง หกพัน เดี๋ยวไปดูกันที่ Shopee มีราคาวางขายที่พิเศษสุดๆนะครับ โอเค สองกล่องเดี๋ยวผมจะแกะกล่องของ Infinix ก่อนนะครับ Infinix Hot สิบ Pro หน้ากล่องจะมี Storage นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก บวก แรม แปด กิก ให้มาสุดๆนะครับ rate ราคานี้นะครับ จะใกล้เคียง Redmi Note สิบ และ Redmi Note สิบ เอส สเปคก็จะใกล้ๆกันแต่จะหาหน้าจอใหญ่ขนาดนี้นี่ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็แรมแปด Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อัดมาให้ เพิ่ม micro SD card ได้ถึง สอง เท ซึ่งเยอะมากนะครับ ราคานี้หายาก Android เป็นเวอร์ชันใหม่ อ่ะ เดี๋ยวแกะกันเอาออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เนี่ยตัวเครื่องโหจอใหญ่มากๆครับผม สีสันสวย ผมลอกไปแล้วนะครับ สติกเกอร์ยังติดกล่องอยู่เลย ผมลอกไปแล้ว ตัวนี้เนี่ยก็นี่ไงผมลอกมาจะแถมเคสมาให้ด้วยนะครับ ผมลอกทั้งฟิล์มหน้าฟิล์มหลังมาแล้วครับคุณผู้ชม แล้วก็มี Type C แบบสีส้มแบบนี้นะครับ อ่า ให้มาเนาะ แล้วก็ตัวที่ชาร์จใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย max สุดอยู่ที่ สิบ โวลต์ สามจุดสาม เอ คูณกันจะได้ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ให้มาเยอะมากๆครับ แล้วก็นี่คือข้างในของเขา เขาแถมฟิล์มกระจกมาด้วยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมแกะฟิล์มกระจกมาให้ดู นี่คือฟิล์มกระจกที่แถมมานะครับ อ่า เป็นฟิล์มกระจกแถมมาให้เลย ไม่ต้องไปหาฟิล์มกระจกที่ไหนนะครับ แถมมาให้ครบ แล้วก็มีเคสที่แถมมาให้ด้วย นี่ครับ เคสที่แถมมาให้ อ่า ก็จะเป็นเคสที่ไม่ได้บางมาก ความหนาก็พอดีนะครับ แต่ใส่ไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีฝุ่นอะไรเข้ามา เพราะว่าเมื่อกี้ลองใส่ดูแล้ว มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็ระวังพวกฝุ่นพวกอะไรเวลาใส่ในกระเป๋าให้ดี มันน่าจะมาแหละ แล้วก็ข้างหลังก็ยังแสดงความงามของเครื่องได้อยู่นะ อันนี้ก็ถือว่าแถมมาให้ครบหมดครับทีนี้มาดูหูฟังครับ หูฟังตัวนี้เป็น Infinix ศูนย์ศูนย์สอง เขาบอกว่าเป็น Super Bass นะครับ ก็เป็นเพลงของ Nicki Minaj ไม่ใช่นะครับ นี่เขาบอกว่าเบสดีนะครับ แล้วก็ Soft Ear Pad Hand Free Microphone มีไมโครโฟนในตัวด้วย แบตเตอรี่ในตัวมี สองร้อย มิลลิแอมใช้ได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะ ใช้แบบต่อเนื่อง แกะออกมาครับ เป็นหูฟังผมไม่รู้ว่าไอ้เซตเนี่ยจะขายตอนไหนนะครับเออหรือว่าไปแจกในงานนี่ผมไม่รู้เลยอ่ะมาเป็นแบบนี้เนาะนี่เป็น Infinix ครอบด้วยสีเขียวนะครับผมนี่ Infinix ตรงนี้นะครับสกรีนไว้ก็นี่ปรับออกมาได้ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเมาๆนะครับครอบหูได้แบบนี้เลยปึ๊บนี่ อันนี้คือชุดเล่น อาร์ โอ วี ของเรานะครับเสื้อก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบ อาร์ โอ วี เดี๋ยวผมลุกให้ดูนะครับนี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้สวยงามด้านข้างก็เป็น อาร์ โอ วี สกรีนตรงนี้นะครับใส่แล้วก็สาวๆกรี๊ดนะครับถ้าเป็นตัวแท้งก็เปิดปุ๊บก็ตามนะครับใส่แล้วมีพลังอยากบวกโอ้ดีเลยนะครับผมหักได้แบบนี้นะครับหูฟังเขาด้านนี้ด้านซ้ายนะครับมันจะเขียนอยู่ตรงนี้ซ้ายกับขวาด้านซ้ายจะมีปุ่มปุ่มถัดไปข้างหน้านะครับเล่นแล้วก็หยุดแล้วก็ถัดข้างหลังแล้วก็แล้วก็ปุ่ม off on นะครับนี่แล้วก็มี micro ยู เอส บี โอ้มีไฟติดด้วยไฟสีน้ำเงินโอ้มีไฟติดด้วยค่ะนี่ครับสีแดงครับ เป็นสีเขียวแล้ว โอ้ เท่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 ตั้งไว้ก่อนมาดูตัวเครื่องกันดีกว่าครับนี่คือตัวเครื่องของ Infinix Hot สิบ Pro สีเนี่ยมีขายด้วยกันสี่สี เก้าสิบห้า Degree Black นะครับ Emerald Green ตัวนี้น่าจะเป็น Nordic Secret นะครับเป็นสีเหมือนมีเวทมนต์สีเป็นความลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เซเว่น Degree Purple ตัวนี้เนี่ยสีจะเป็นเหมือนปีกแมงทับครับมีความด้านของฝาหลังซึ่งให้ผิวสัมผัสที่ไม่ใช่ว่าเรียบไปเลยครับแต่เราเหมือนสัมผัสมันจะมีเกล็ดๆอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยมันจะมีแบบความด้านๆเนี่ยคือผมแปลกใจมากนะครับที่ Infinix ทำมาสีแบบเนี้ยแล้วก็มี Infinix ที่เหลื่อมเมาๆตรงนี้แต่มันจะเหลื่อมแบบไม่ใช่เป็นสีแบบโครเมียมนะมันจะเหลื่อมตามที่เราเหลื่อมแบบนี้เลยครับเนี่ยเป็นสีฟ้าสีเหลืองเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นสีเหมือนปีกแมงทับที่แบบโหสวยมากครับอันนี้จะแล้วแต่ปัจเจกนะครับแต่ว่าผมว่าเขาทำสีมาได้แบบสวยมันจะมีความด้านเป็นผิวด้านนะครับแล้วก็เป็นแบบผิวเนื้อหยาบๆทรายๆอ่ะเออสวยมากนะครับแล้วก็ตัวนี้เหมือนเป็นเป็นคริสตัลแต่จริงๆมันเหมือนพวกอะคริลิกนะครับนี่ทับอีกอันหนึ่งแล้วก็มีเลนส์กล้องทับเข้าไปชั้นแผ่นอันนี้เนี่ยก็เรืองแสงขึ้นมาได้นะครับนี่เห็นไหมเท่ดีนะครับรูกล้องมีหกรูมาเลยทีเดียวแต่มีที่ใช้ได้คือสี่เลนส์นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นรูแฟลชอีกหนึ่งรูนะตัวเครื่องเนี่ยบางเพียง แปดจุดเจ็ด มิลเท่านั้นนะครับโดยขนาดแบตที่ ห้าพัน แล้วก็จอเป็น หกจุดเก้าห้า นิ้วซึ่งบนกล่องนี้เขาเขียนไว้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านบนด้านบนไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นเรียบๆแบบนี้ขอบเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมสีก็จะหม่นๆหน่อยไม่ใช่โครเมียมแบบใสแบบขาวนะครับเป็นโครเมียมแบบหม่นๆหน่อยก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับตรงนี้ก็สามารถเปิดเครื่องปิดเครื่องได้นะครับแล้วก็เขาทำมาได้บางๆมากๆครับคือเขาจะเอาขอบเครื่องเนี่ยชิดกับขอบจอแล้วให้ข้างหลังเนี่ยเป็นฝาหลังที่ประกบเข้ามาค่อนข้างเยอะฉะนั้นมิติของฝาหลังจะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมมันจะเป็นมิติของการประกบเข้าแล้วมันจะดูบางมากขึ้นครับเห็นไหม นี่สวยงามครับส่วนท้ายจะเป็นลำโพงด้านขวามือแสดงว่าจับเล่นเกมเนี่ยไม่ติดเพราะว่า dimension มันค่อนข้างใหญ่ฉะนั้นมือคนใหญ่ๆเนี่ยเล่นเกมก็ไม่น่าจะติดตัวลำโพงนะครับจับแบบนี้เล่น Type C นี่รองรับการชาร์จแบบสามสิบสามวัตต์เต็มที่เลยนะครับรวดเร็วว่องไวอันนี้เป็นไมโครโฟนหนึ่งตัวไมโครโฟนตัวนี้น่าจะมีหนึ่งตัวนะครับแต่อัดเสียงดีเมื่อกี้ผมลอง test แล้วแล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า ด้านซ้ายไม่มีอะไรเลยคือเรียบยาวครับสวยหรูฮะเป็นโค้งๆนี่เรียบยาวเลยครับเห็นไหม ฝาหลังค่อนข้างจะครอบไปเยอะนะครับ แล้วก็เนี่ยติดข้างบนเลยนะครับ เขาจะเน้นความสัมผัสที่ที่เราจับอย่างเงี้ยแล้วมันจะโดนถึงฝาหลังแบบนี้ฮะ มันทำให้รู้สึกดีเพราะมันเป็นผิวด้านที่มันมันไม่ได้ด้านแบบเรียบไปซะทีเดียว มันจะมีการแบบเกาะๆอยู่อะเออรู้สึกดีมากเลยครับ อันนี้ขอชมเลยงานประกอบแน่นเปี้ยเลยฮะ แล้วนี่ก็คือถาดซิม อันนี้คือการพรีวิวนะ เรายังไม่เห็นถึงขอขอเสียเพิ่นวะข้อเสียนะครับ เราก็เลยต้องพรีวิว นี่คือถาดซิมนะครับเขาก็จะมีการโค้งเพื่อรับกับถาดซิมที่เกิดขึ้นตรงนี้ ถาดซิมตัวนี้เนี่ยรองรับแบบสองนาโนซิม แล้วก็ใส่ micro SD card ได้ถึงสองเทราไบต์นี่ในสเปคเขาเขียนมาแต่ในการ์ดในการทดลองเราไม่มี ซึ่งแปดกิกก็ไม่มีตังค์จะซื้อแล้วฮะตอนนี้ช่วงโควิดนะฮะ อ่ะแกะกันมาดูนี่เป็น triple slot ไม่มีกักกันเลยนะครับ รุ่นนี้ถาดซิมนี่ก็ยัดระวังหน่อยด้วยด้วยความยาวของมันแล้วมันเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าเราไม่ค่อยจะงัดมันบ่อยหรอก น้ำหนักอยู่ประมาณ สองร้อยห้า กรัมโดยประมาณนะครับพลิกมานี่หน้าจอใหญ่ ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะเป็นติ่งแต่ไม่ครับ ราคานี้เขาให้เป็นเจาะรูบนจอมา ซึ่งตรงนี้ต้องใช้เขาเรียกว่าต้นทุนการผลิตมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ลำโพงตรงนี้ให้เป็นลำโพงคู่มาให้ด้วย โอ้โห Infinix จัดเต็มจริงๆนะครับ จอใหญ่ที่สุดใน rate ราคานี้ เดี๋ยวผมเทียบกับขนาดจอของ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ที่ใช้ประจำให้ดู ตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยก็ หกจุดแปด นิ้วนะครับ ไอ้ตัวนี้ หกจุดเก้าห้า นิ้ว คุณดูครับ จอของ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ครับ เล็กไปเลยครับ เจอจอของ Infinix เข้าไปครับ โอ้โห จอเป็นแบบเกือบ เจ็ด นิ้วใหญ่มากครับ แต่ว่าด้วยขนาดความบางครับ จับถือได้ค่อนข้างดีครับ นี่ Infinix เขาทำ Dimension มาค่อนข้างดีนะ ตั้งแต่ปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ย โอ้ดีมาก ๆ เลย หน้าจอมาพร้อมหน้าจอเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ หกจุดเก้าห้า นิ้วที่บอกไปตอนแรกนะครับ แล้วก็ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ มีมาตรฐานของ ที ยู วี Rheinland Certified มาให้ด้วยนะครับ เขาเรียกว่า Software Solution เนี่ยในการ Low Blue Light Filter อ่าเนี่ยในการ Low Blue Light ก็คือว่าป้องกันแสงสีฟ้า แล้วก็ Safe Fast Charge System มาด้วยนะครับ เป็น ที ยู วี Rheinland Certified มาเหมือนกัน ก็คือระบบการชาร์จไว ซึ่ง Infinix เนี่ยก็ทำระบบการชาร์จไวตัวใหม่ๆของเขาเนี่ย โอ้โห ไวมากๆนะครับ นี่คือหน้าจอของเขา ขนาดสมมาตรบนซ้ายขวาเท่าๆกันด้านล่างก็เยอะมาหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องใส่ตัวนู้นรูนี่รูนั่นนะครับ ที่มอเตอร์ส่งมอเตอร์สั่นนะครับ เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ หน้าจอครับมีความสว่าง ห้าร้อย nit ซึ่งความสว่างดี เพราะว่าผมเนี่ย test มาแล้วเนี่ยคือความสว่างนะครับ Infinix เนี่ยตอนคุณเล่นแรกๆเนี่ยหรือว่าคนมาจับใหม่ๆจะคิดว่าเฮ้ยทำไมจอไม่สว่างเพราะว่าแบรนด์อื่นปรับได้ครึ่งเดียวก็สว่างแล้ว Infinix เขาจะไปทำซอฟต์แวร์สว่างตรงปลายๆครับเดี๋ยวผมจะเร่งความสว่างให้สุดนะครับปึ๊บโอ้สว่างเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดแสงสีขาว YouTube เนี่ยเห็นไหม over ไปแล้วนะครับกล้อง over ไปแล้วผมตั้งไว้บวกศูนย์กลางเป๊ะแสดงว่าซอฟต์แวร์เขาตั้งไว้เนี่ยเขาลดแบบละเอียดมากครับเห็นไหมมันจะลดแบบละเอียด นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณใช้งานในตอนกลางคืนเนี่ยดู Netflix Netflix คุณไม่ต้องไปโหลดซอฟต์แวร์ในการลดแสงที่มันต่ำกว่านี้ เพราะว่า Infinix เขาทำซอฟต์แวร์มาแบบละเอียดอ่ะมันค่อยๆสว่างขึ้นนะครับ แต่มันจะไปสว่างอีกทีตอนแบบปลายๆแล้วอย่างเงี้ย หรือคุณกด auto ไว้ก็ได้ มันจะประมาณนี้นะครับ มันจะพอดี ก็มีโหมดอะไรบ้าง ไฟฉายก็เป็นเหมือนเดิมครับ ไฟฉายสามารถเปิดได้แบบ สามร้อยหกสิบ เพราะว่ากล้องหน้าเขาเป็น Dual Flash ด้วย กล้องหลังก็เป็น Dual Flash เดี๋ยวผมจะเปิดแบบหากบหาเขียดให้คุณผู้ชมดูนะฮะ นี่ นี่ โอ้โห แบบสายเล่นเลิฟไปเลยทีเดียวครับ นี่ก็มีตัวป้องกันการแอบดูก็คือห้ามยุ่งนะครับ นี่ ก็เลื่อนมาดูได้นะครับเห็นไหม ห้ามแอบดูอย่ายุ่งนะครับกดออกได้นะครับเวลาทำธุรกรรมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเนี่ยถนอมดวงตา Eye Comfort แน่เหลืองไปก็ไปปรับใหม่ครับมันเหลืองเกินนะความเข้มก็เท่านี้พอนะครับก็ถือว่าใช้ได้ไม่ได้ดีอะไรมากมายครับ Eye Comfort ตัวเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานตัวนี้ก็แบตอยู่ได้นานครับเพราะแบตเขา ห้าพัน มาพร้อม ซี พี ยู Helio จี เก้าสิบ ที ครับเป็นตัว Gaming ซึ่งจะมี Engine ในการ Optimize ตัวเกมออกมาเล่นได้ดี ตัวนี้เนี่ยจะไปเทียบกับตัว Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ กันเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าแรงมากๆใน rate ราคานี้นะครับให้ RAM แปด ซี พี ยู ตัวนี้ที่เน้นเกมมากๆกับจอใหญ่ขนาดนี้ที่เป็น refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยผมว่าหายากเอาแค่จอใหญ่มากเนี่ยก็หายากแล้วแต่ต้องบอกว่าแต่ละแบรนด์ก็มีจุดแข็งจุดอ่อนแตกต่างกันนะครับแต่ Infinix เนี่ยเขาจะทุ่มไปที่เรื่องจอใหญ่มากกว่าแล้วก็เป็นจอที่สวยคุณดูการ touch ครับเอาง่ายๆเลยนะผมให้ แปดจุดห้าเก้า คะแนนเลยการ touch ใน rate ไม่เกิน หกพัน เนี่ยคือ touch ได้ค่อนข้างดีไอ้ตัวที่ผมรีวิวล่าสุดเป็น เอ สอง สอง สี่ จี ใช่ไหมไอ้ตัวนั้น หกพันเก้าร้อย เนี่ยผมว่าไอ้ตัวเนี่ย feeling การ touch เนี่ยแตะแล้วมันมันรู้สึกว่ามือนิ้วมือที่เราสัมผัสลงไปกับจอเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไปได้ลื่นกว่านะครับคือเขา optimize ซอฟต์แวร์มาค่อนข้างลื่นแหละเนี่ย โอ้โห touch ได้รวดเร็วคือเล่นได้เร็วมากๆครับแล้วก็ซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยถ้าให้พูดถึงแบรนด์ใหม่ๆที่ทำเข้ามาผมว่ามีความเสถียรระดับแบบ แปดเก้า คะแนนหรือระดับที่ดีค่อนไปดีมากเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมนะครับว่าระดับนี้เนี่ยเขาแข่งกับตัวที่มันเล่นเกมได้เหมือนกันแล้วเขาให้หน้าจอมันเยอะแล้วเขายังทำ ROM มาค่อนข้างเสถียรค่อนข้างนะไม่ได้หมายความว่าจะไม่มี bug แต่ค่อนข้างที่จะเสถียรครับนั่นหมายถึงแอปพลิเคชันทั่วไปแอปพลิเคชันมาตรฐานคุณจะใช้งานได้แบบว่าไม่ต้องหงุดหงิดอะไรมากนักนะครับ Wi-Fi ห้า กิกครับมาตรฐานเอาจะไป search Infinix ทำไมครับ Netflix สิครับ Netflix สงสัยจะยังไม่มานะครับน่าจะเป็นตัวทดลองหรือเปล่าตัวนี้ไม่มี Netflix แต่ว่าไปโหลดได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test ลำโพงให้ดูจอเนี่ยผ่านไปเลยนะครับเดี๋ยว test ลำโพงให้ดูใกล้จะรีวิวแล้ว โอ้โหลำโพง เสียงดังเยี่ยมเลยอันนี้ครึ่งเดียวนะครับ เสียงดังไม่แนะนำมันจะแบบสัดแสดแผดๆหน่อยแล้วมันมันเหมือนมันจะแบบแตกๆไปปลายๆหน่อยฮะกลางๆนี่คือดังมากแล้วเนี่ย ลำโพงนะครับมันจะมีข้างบนหนึ่งตัวข้างล่างหนึ่งตัวใช่ไหมมันดังพอๆกันเลยเสียงเบสเสียงอะไรเนี่ยคือเขาจะทำมันเป็นแบบกระแทกมากกว่าเพราะว่ามันเน้นเล่นเกมแต่ไปดูหนังได้ไหม ผมว่าโอเคเลยถ้าเทียบกับลำโพงคู่ rate ราคาเนี่ยผมให้ประมาณสัก แปดจุดห้า เลยครับถือว่าดีมากแต่เทียบลำโพงเดี่ยวเนี่ยตัวนี้ไปเลย เก้าจุดห้า เกือบเต็มเสียงดังมากครับแล้วก็เรื่องเสียงเนี่ยคุณปรับได้นะครับเนี่ยเสียงและการสั่นนะครับคุณไปปรับระบบ ดี ที เอส ได้ของผมเป็นปรับเป็นแบบวิดีโอแล้วก็ตัวปรับเสียงเนี่ยเสียงก็จะ boost ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับมาดูกล้องครับกล้องหน้าก็ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับแต่เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีเซอร์ไพรส์มาไล่กล้องหลังก่อนกล้องหลังเลนส์หลักครับเป็น หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับเซนเซอร์ใหญ่เหมือนกันแต่ขนาดของความกว้างรูรับแสง F เนี่ยยังไม่บอกยังไม่มีสเปคที่ชัดเจนผมไปค้นแล้วยังไม่เจอนะครับวันที่ผมอัดตอนนี้นะผมได้เครื่องมาก่อนนะครับ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล sensor size เนี่ยอยู่ที่หนึ่งส่วน หนึ่ง จุดเจ็ดสอง นิ้วก็ถือว่าใหญ่นะครับ Ultra Wide แปดล้านพิกเซล กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็เลนส์ Depth Sensor สองล้านพิกเซลนะครับ f สองจุดสี่ อันนี้เอาไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับ มันจะคำนวณได้ แล้วก็เลนส์ monochrome ก็คือเลนส์ขาวดำนะครับสองล้านพิกเซล สองจุดสี่ เอาไว้ถ่ายขาวดำหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมไป test ให้ดูเข้ากล้องเลยดีกว่าวิดีโอเนี่ยน่าแปลกใจมากครับวิดีโอให้มาเป็น สี่ เค เลยนะครับแต่ว่ากล้องหลัง Ultra Wide เนี่ยจะให้มาเป็นแค่ Full เอช ดี เท่านั้นเองกล้องหน้าครับโอ้โหกล้องหน้าให้มา สี่ เค ด้วยโอ้โหคุณผู้ชมแล้วแม่งเอ้ยจับตาด้วยเดี๋ยว test ให้ดูนะครับนี่คือการ test วิดีโอกล้องหน้า สี่ เค มันจับตาเอ้ยมุมกว้างด้วยโอ้โหเฮ้ยผมตื่นเต้นสีสันไม่ drop เลยเดี๋ยว frame rate เดี๋ยวมาดูอีกทีว่ามันมีชะงึกชะงักไหมฮะ
นี่คือการ test วิดีโอกล้องหน้า สี่ เค มันจับตาเฮ้ยมุมกว้างด้วยโอ้โห
เนี่ยฮะ
เฮ้ยผมตื่นเต้นสีสันไม่ drop เลย
โอ้อันแรกที่ต้องชมคือมุมมองของวิดีโอกว้างปกติเนี่ย rate ราคานี้ก็จะ drop ถ้าไม่ใช่ Samsung Samsung นี่ทำกว้างมาแล้วเพราะเขาให้ความสำคัญกับชิ้นเลนส์นะครับตัวนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดีกว้างด้วยนะครับแล้วก็สีสันไม่ drop แต่ว่า frame rate เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในรีวิวทีแต่จากที่ดูการทดสอบเสียงเนี่ยมันมีไมค์ตัวเดียวก็จริงแต่ว่ามันก็อัดเสียงเข้ามาได้ค่อนข้างดียังไม่มีเสียงแบบ ambient แทรกซึ่งกล้องหน้าอัดได้ สี่ เค แล้วก็เป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรมให้มาด้วยโอ้โหแม่ Infinix เขาไม่กล้าจริง เอ ไอ Cam เดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูสักหนึ่งรูปนะครับมันมีจับตาด้วยว่ะโอ้กล้องเขาคมชัดมากครับแต่มันไม่จับหน้าแล้วให้ขาวนะครับแต่ว่ากล้องมันคมเนี่ยโอ้ไมค์ผมยังเห็นเลยฮะโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมดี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 ใส่ฟิลตงฟิลเตอร์เข้าไปนะครับโอ้โหกล้องคมดีฮะแต่ทีนี้เดี๋ยวไปดูว่าชอบ skin tone ไม่ชอบ skin tone ยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งกล้องหลังก็ถ่ายแบบ ultra wide ได้นะครับอ่าเนี่ยเลนส์หลักเลนส์ ultra wide เดี๋ยวลองถ่ายดูกันสักรูปหนึ่งนะเปี้ยเออใช้ได้อยู่ฮะนี่แต่มันจะดูภาพการ์ตูนไปนิดนึงนะครับมันเหมือนแบบมัน boost ขึ้นมาเยอะเกินนะน้อยเนยนี่ถ่ายแสงน้อยนะครับก็โอเคใช้ได้แหละแต่มันจะแบบดำๆนิดนึงเดี๋ยวไป test กล้องอีกทีนึงมีโหมด beauty มีโหมดอะไรด้วยนะโอ้กล้องหลังก็ได้เลยนะครับวิดีโอกล้องหลังแบบถ้าเลนส์หลักก็ได้ สี่ เค แต่ว่าถ้าเปิดกันสั่นปุ๊บก็ได้ Full เอช ดี เหมือนเดิมเป็น Full เอช ดี แบบ สามสิบ frame rate แต่ถ้าปิดปุ๊บก็อัดได้หมดเลย Full เอช ดี หกสิบ สี่ เค ก็มีมาให้นี่ถือว่าดีเลยทีเดียวเนี่ย Ultra Night Mode นะครับก็มีมาให้โหมดกลางคืนอ่ะนี่ประสิทธิภาพในตอนมืดก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการพรีวิว Infinix Hot สิบ Pro นะครับเป็นมือถือที่ถ้าวัดมาในตัว Infinix ทั้งหมดอ่ะผมว่า feeling แม่งแบบใน rate ราคาเดียวกัน feeling การจับค่อนข้างดีมากมันเป็นแบบสากๆแล้วแบบผมชอบนะมันเป็นด้านๆสากๆแล้วก็สีประมาณนี้แล้วแต่ชอบนะสีอะแต่เรื่องที่แบบ dimension หน้าจอหรือความบางที่ทำมาผมว่าผมโอเคน้ำหนักกับมือถือเกือบเจ็ดนิ้วอะโอ้โหแม่งน้ำหนักแค่สองร้อยกรัมนิดๆอะผมว่าทำได้โอเคคุณต้องดูสัดส่วนจอนะไม่ใช่เอ้ยมันจะต้องให้หนักหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมเท่าไอ้มือถือแฟชั่นมันทำไม่ได้เป็นมือถือจอใหญ่ได้เล่นเกมเล่นดูซีรีส์อะไรพวกนี้นะครับโอ้สเปคอันมาเต็มจริงๆครับเดี๋ยวรอดูรีวิวเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆครับ Infinix Hot สิบ Pro เนี่ยเราวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ มัว